วงการกีฬาเศร้าสิ้น ชัยลำพูน ตำนานสนุกเกอร์ไทย ถือเป็นข่าวร้ายของวงการกีฬากับการ สิ้นตำนานสนุกเกอร์ไทยศักดิ์ชัยซิมงามหรือชัยลำพูน อดีตแชมป์เอเชียคนแรกและเป็นอดีตนักสนุกเกอร์ไทยคนแรกที่ได้ไปร่วมแข่งขัน World Ranking Tour ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสิบหก หลังล้มป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และเนื้องอกในลำไส้มานานหลายปี สำหรับประวัติศักดิ์ชัยซิมงามหรือชัยลำพูนคือนักสนุกเกอร์ไทยคนแรกๆที่ประสบความสำเร็จ ในการแข่งขันรายการระดับนานาชาติ โดยเฉพาะวีรกรรมการคว้าแชมป์สนุกเกอร์ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจัดที่ประเทศไทยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในครั้งนั้นสามารถเอาชนะ กิตนครสวรรค์ วิเชียรแสงทอง เพื่อนร่วมชาติในรอบชิงชนะเลิศ แปดถึงห้า เฟรม พร้อมกับกลายเป็นนักสอยคิวไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เอเชีย ปีถัดมาศักดิ์ชัยยังได้รับการสนับสนุนจากสมาคมสนุกเกอร์แห่งประเทศไทยในเวลานั้นที่มีมอริส เคอร์เป็นนายกสมาคมให้เทิร์นโปรเล่นอาชีพโลกที่อังกฤษอีกด้วย พร้อมกับกลายเป็นนักสอยคิวไทยคนแรก ที่เล่นอาชีพโลกณแดนผู้ดีโดยโลดแล่นในเวทีคิวโลกสองฤดูกาลได้แก่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งมีอันดับโลกดีที่สุดคืออันดับ แปดสิบ ก่อนจะหลุดจากทัวร์อาชีพเมื่อสิ้นสุดซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด